สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเพิ่มให้ คลิปที่แล้ววันที่ 1 ถึงวันที่ 15 คลิปนี้ลดให้ 16 ถึง 30 นะครับ ลดให้ทุกวันในเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ เนื่องจากครบรอบ 5 ปีนะครับ ในช่องนี้นี่แหละ ดังนั้นเนี่ย ก็จะลดให้ทั้งเดือน แต่ว่าเดือนหน้าไม่ใช่ทั้งเดือนแน่นอนนะครับ เพราะเราครบรอบในเดือนพฤศจิกายนที่ผมทำนะครับ น่าจะประมาณวันที่ 25 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับก็ขอลองมาดูกันเยอะๆเนาะ จะได้แบบไปต่อข้างหน้า เพราะหลายคนก็บอกว่าอาจารย์อย่าเลิกทำเลยติดตามมานานเป็น FC อย่างเงี้ยครับ กับบางคนก็แบบ ผมรู้แล้วทำไมอาจารย์ถึง คนเขาเรียกอะไร คนดูน้อยลงอย่างเงี้ยครับ แต่บอกว่าเลยว่าหนึ่งในนั้นส่วนใหญ่คือ YouTube ปิดกั้นนะครับ การมองเห็นทำให้ช่องเนี้ยไม่ค่อย แต่ว่าผมเข้าใจอยู่ว่ามีทั้งตัวเองด้วยเวลาพูดบางคนก็ไม่ชอบ ก็เข้าใจ ทุกคนมีคนเกลียดและคนชอบทั้งนั้นแหละนะครับ ดังนั้นอันนี้ผมทำใจได้ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ เรื่อง YouTube ปิดกั้นเรื่องป่วยนะครับ การป่วยเนี่ยสำคัญมากเลยทำให้ผมเนี่ยไม่เหมือนเดิม ตอนแรกๆอ่ะคนดูเยอะหลายคนมาติเรื่องนู่นเรื่องนี่นะครับ ก็เพราะว่าป่วยนั่นเอง โอเค ประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าใครใครดูดูใครไม่ใครดูก็ไปนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์รำคาญ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2566 เป็นเดือน 12 หรือเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 6 ดวง แต่แยกออกเป็น 2 EP EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วครับ มีการโคจรยกย้ายราศี 3 ดวงเนาะ แล้วก็ อีก EP หนึ่งก็คือ 3 ดวงเหมือนกัน ใครยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้ครับ มีดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเกตเรียงตามลำดับเนาะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลดูจากด้านล่าง ลัคนาตุลอยู่ทางทิศใต้นี้ครับตนุราศีตุล อันนี้ขอพูดความในใจนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเผื่อตอนที่ผมเรียนมีคนพูดเหมือนผมอ่ะ ผมจะแบบแฮปปี้มากอ่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเลย คนที่จะมาพูดแบบละเอียดแบบนี้ครับ คือ เข้าใจคนเราละเอียดไม่เหมือนกัน คนบางคนแบบเอามาเลย บอกมาเลย ดีไม่ดีเสียเวลาอย่างเงี้ยครับ เข้าใจอยู่ว่าเขาไม่ใช่นักโหราศาสตร์เนาะ เขาจะไม่อยากฟังอย่างเงี้ยครับ แต่ก็อยากให้ดูกันไปบ้าง เพราะว่า อย่างน้อยมันก็ช่วยชีวิตคุณได้สักเรื่องแหละครับ ในชีวิตนี้เท่าที่ถ้าคุณได้ดูผมตลอดนะครับ ติดตามตลอดเนี่ย ดูให้จบคลิปนะนั่นแหละ ประมาณนี้โอเค ทีนี้ดาว ศุกร์ดวงแรกนะครับที่จะย้ายใน EP นี้ก็คือดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนการเงินวันที่26ธันวาคม66อันนี้คือกลางเดือนลงมาแล้วนะครับทีนี้ดาวตนุไปอยู่เรือนการเงินตนุกระดุมพระแปลว่าตัวเราเนี่ยจะต้องมองหาการทำมาหากินเพิ่มเติมเช่นอาจจะมีงานจ็อบงานเสริมเข้ามาแปลว่าเราจะได้เงินเพิ่มอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับในรอบ1ปีแต่การที่ได้เงินเพิ่มตัวเนี้ยได้พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำด้วยแปลว่ามีเสน่ห์แปลว่าเราทำอะไรก็จะมีคนนั้นนิยมชมชอบเราแต่มันอาจจะเป็นต้นดีแผ่วปลายก็ได้เหมือนผมเนี่ยนะครับต้นดีแผ่วปลายแต่ก็ทุกคนแหละถูกไหมคนเราอะแรกๆมันก็ต้องดีหมดนั่นแหละ ตอนอีกอาชีพหนึ่งที่ผมทำมาก่อนหน้านี้แรกๆก็ดีเหมือนกัน ตอนหลังๆมาก็ drop จนต้องปิดร้านเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้มันก็คือเริ่ม drop ลงเรื่อยๆอันนี้เป็นสัจธรรมครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ว่าบางคนเนี่ยก็พัฒนาทำให้มันดีขึ้นก็ได้แต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าผมป่วยอยู่ผมไม่มีกำลังใจจะทำอะไรมากมายอะไรนะครับก็พยายามทำให้มันดีที่สุดก็แค่นั้นแหละผมประคับประคองให้มากที่สุดแล้วคอก็เจ็บอยู่ทุกวันแต่ก็จำเป็นต้องพูดเพราะมันคืออาชีพถูกไหมครับถ้าไม่พูดก็ไม่ได้ตังค์อาจจะแบบ แบะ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 ไปอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับแหบเหมือนเป็ดก็ต้องทำนะครับ เพราะยังมีคนที่ติดตามผมอยู่เรื่อยๆอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ อยากทั้งทำบุญด้วยอยากทั้งให้ตัวเองมีรายได้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ ดาวศุกร์อยู่เรือนการเงินมาจากเรือนตนุบอกไปแล้วเนาะต่อไปอีกดวงหนึ่งก็คือ อีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือมรณะนะครับมีดาวมฤตยูอยู่7ปีเนี่ยอันนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะมรณะเนี่ยแปลว่าการเดินทางไกลสุขภาพแล้วก็หมายถึง การแปรสภาพแปรสภาพเนี่ยเหมือนคล้ายๆมรดกก็ได้การสืบทอดสืบเนื่องต่อกันเนี่ยนะครับก็คือมรณะด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยตัวดีเลยคือหมายความว่า ผมเนี่ยเคยเจอมาแล้วนะครับมันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละนะครับดังนั้นเนี่ยระวังให้มากที่สุดผมดีขึ้นด้วยซ้ำนะชีวิตเนี่ยชีวิตดีขึ้นทุกอย่างยกเว้นป่วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็คือควันไฟนะครับเนี่ยก็มีอยู่ผลเสียคือมันต่อสุขภาพเท่านั้นนะนอกนั้นคือดีหมดผมก็เลยว่าเอ๊ะ คือมันมีทั้งดีและเสียในตัวเรือนมรณะมันจะพลิกชีวิตของเรามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้อาจจะเป็นปลายๆหรือกลางๆราศีของพฤษภก็ได้ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเข้าเนาะองศายังไม่สูงและยังเสวยฤกษ์ กิติกาโจโรที่เป็นฤกษ์แตกอยู่ด้วยนะครับถึง กิติกาเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับเป็นฤกษ์หญิงงามเนี่ยนะครับแล้วก็กตัญญูต่อ บรรพอะไรผู้มีพระคุณนะกันเนาะนะครับแต่ว่าเสียดายคือเป็นฤกษ์แตกเนาะ ฤกษ์อยู่ในราศีเมษด้วยหนึ่งนวางนะครับแล้วก็อยู่ในราศีพฤษภเนี่ย อีกเยอะเลยนะครับประมาณ 2 3นวังนะครับอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวนะนวังมี9ลูก มันจะมี ภูมิปโล ทั้งหมด9นะครับ ประมาณ3นะครับประมาณ3ในราศีพฤษภเพราะว่ามันกินมาเยอะเลย โอเคทีนี้ มรณะไปอยู่เรือนการเงินระวังเนี่ยมันเล็งกันอยู่แล้วเนี่ยหมายความว่าระวังเรื่องของ เอกสารด้านการเงินก็คือพวกแพลตฟอร์มนะสมัยเนี้ยถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะเป็นเช็คระวังเช็คเด้งระวัง การ เซ็นอะไรไปแล้วแบบเซ็นมั่วๆครับสุดท้ายก็คือต้องชดใช้เงินอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือต้องระวังเรื่องของแพลตฟอร์มทั้งหลายบางทีอาจจะกดเงินเพิ่มอย่างเช่น 1,000 บาท เราจะชำระ 1,000 บาทแต่ดันเพิ่มศูนย์ไปอีก1ตัวเป็น 10,000 อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยหรือ 10,000 เป็น 100,000 อย่างเงี้ยครับมันเสียหายหลายแสนเนาะดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังดีๆเพราะว่ากว่าจะวิ่งไปหาธนาคารนู่นนี่นั่น มันก็มีเหตุเกิดขึ้นมาอยู่1ครั้งอะโอนผิดนะครับแล้วก็คือผมกลัวมากเลยการโอนผิดเนี่ยจะต้องดูแล้วดูอีกเป็นชั่วเป็นนาทีครับกว่าจะได้กดโอนสักทีหนึ่งอะนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ เราต้องรอบคอบเพราะว่าในดวงชะตาเองเนี่ยก็มีดวงเสียหายเรื่องการเงินอยู่นะครับดังนั้นก็ต้องรอบคอบให้มากนะครับโชคดีที่มีตัวแก้ในดวงชะตาของผมคือ มันฉุกทำให้ผมเนี่ยถึงช้าแต่ก็รอบคอบนะครับแต่ถ้าเป็นดวงคนอื่นก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่ามันต้องมี คืออันนี้เป็นเกณฑ์ที่เราจะไม่พูดถึงนะครับจะไม่พูดถึงเลยในวิชาโหราศาสตร์ตรงที่ผมพยากรณ์ตรงนี้เพราะอันนี้คือเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยคือขั้นสูงนะครับเราก็จะไม่พยากรณ์ให้นะครับตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นดูดวงส่วนตัวอาจจะพยากรณ์ให้อยู่นะครับ ถามว่ามันทำไมสองมาตรฐานเอ้า ก็เขาให้เงินมาต้องสองมาตรฐานไหมล่ะครับถ้าเป็นคุณ คนที่มาขอเฉยๆกับคนที่เคยให้คุณแล้วคุณต้องตอบแทนอันไหนมันคุณจะให้ใครอ่ะถ้ามาพร้อมกันแล้วคุณให้ได้แค่หนึ่งถูกไหมครับเราก็ต้องให้คนที่เคยให้เราสิถูกปะอะไรประมาณนี้ถึงจะดูลำเอียงถึงจะดูอะไรก็ คนเรามันก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมครับมัน คือผมอยากให้ทุกคนนะแต่ว่า ด้วยความที่มีทั้งคนชอบมีคนด่าผมรู้สึกท้อแท้ใจมากนะครับผมเลยไม่มีอารมณ์ที่จะแบบจะให้ทั่วไปได้ครับไม่แน่นะอนาคตอาจจะให้ก็ได้แต่ตอนนี้ยังให้ไม่ได้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าหดหู่มากๆนะครับทำไปดีที่สุดแล้วแต่ก็มีคนด่าเหมือนกับถ้าเราทำแล้วมีคนด่าทุกคนไม่ happy ใช่ไหมนะครับก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้า happy ยังไงก็ให้ได้หมดนั่นแหละประมาณนั้น ที่พูดทุกวันเนี้ยก็ให้ไปเยอะมากแล้วนะครับจะบอกให้ อ่ะคือดูแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรมากมายขนาดนั้นเนี่ยไอ้ดาวมันจะอยู่ในเดือนมรณะเล็งมาที่การเงินก็รู้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ไม่ดีครับเข้าใจปะแต่อันนี้คือ1เดือนนะแต่ว่าถ้าเป็นในดวงชะตาเนี่ยมันทั้งชีวิตนะครับโอเคไหม ทีนี้ ดาว อังคารดวงที่2เข้าสู่ราศีธนูวันที่27ธันวาคม66เสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชเนี่ยแปลว่า ขยันมุ่งมั่นพัฒนานะครับคือคลิปที่แล้วดาวพุธถอยคลิปนี้อังคารเสิร์ชนะครับ เดินหน้าอย่างรวดเร็วแปลว่าพละกำลังนี้มีมากๆนะครับแต่ผลที่ได้เสียหลายคนจะบอกว่าถ้าดาวอังคารเดินหน้านี่มันแบบ เข้มแข็งมุ่งมั่นพัฒนา ไปข้างหน้า แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงแต่วงเล็บผลที่ได้เสียเพราะว่าเนื่องจากว่ารีบทำเกินไป นะครับ รีบทำเกินไปก็เลยเกิดปัญหาได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือในเดือนนี้มีดาวอาทิตย์ ร่วมด้วยนะครับอาทิตย์มาจากเจ้าเดือนลาภะมาอยู่เดือนสาชะลาภะสาชะต้องดีแต่มีอังคารคู่ศัตรูอยู่นะครับอังคารมาจากเจ้าเดือนปัตตนิคือเพศตรงข้ามนะ มีดีจากเพศตรงข้ามจากการสื่อสารนะครับแต่ก็เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นและกระดุมพาไปสู่เดือนสาชะด้วยแปลว่า จะมีการเซ็นสัญญากับเพศตรงข้าม จะได้โชคลาภจากการเซ็นสัญญาก็คือจะได้เงินแต่ ดันทะเลาะกันนะครับอาทิตย์อังคารอยู่เนี่ยทายดีไม่ได้นะครับบอกเลยว่าทายดีไม่ได้เพราะว่า อาทิตย์อังคารคือการแตกแยกแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดนะครับคือใครมีในดวงชะตาอยู่ในราศีเดียวกันเนี่ยต้องระวังขนาดผมอยู่คนละราศีนะ สมมติอาทิตย์อยู่นี่อังคารอยู่นี่แต่ว่าถอดองศาออกมาอยู่ในราศีเดียวกันครับผมเลยเป็นคนซุ่มซ่ามชนนู่นชนนี่ประจำนะครับมือก็ไป แกว่งไปโดนนู่นแกว่งไปโดนนี่อย่างเงี้ยครับเมื่อวานนี้ก็เทน้ำร้อนเขาเรียกอะไร ต้มน้ำอะครับแล้วเทน้ำร้อนลงเททิ้งอะแล้วมันกระชอกขึ้นมาโดนแขนดีที่ไม่เป็นไรรีบเอา น้ำแข็งมาประคบเลยกลายเป็นปกติแล้ววันนี้นะครับแต่ก็แดงๆนิดนึงกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยก็คือความ แบบไม่รอบคอบไม่ระวังนะครับผมเป็นคนทั้งรอบคอบและไม่รอบคอบในตัว คือเป็นคนที่ใส่ใจร้อนเนี่ยครับเนี่ยด้วยความใจร้อน การขับรถก็เช่นเดียวกันอาทิตย์อังคารระวังอุบัติเหตุนะครับการเดินทางใกล้ๆนะครับ แล้วก็อริเห็นไหมครับมันเป็นเจ้าเรือนอริด้วยดังนั้นเนี่ยต้องระวังจะเกิดเหตุเกิดปัญหานะครับต้องระวังหรือรถอาจจะโดนฟุตบาทโดนเสาไฟฟ้าก็เป็นไปได้นะครับอาทิตย์อังคารคือการชนชนในที่นี้หมายถึงชนเองก็ได้หรือจะชนกับคู่กรณีก็ได้ด้วยแต่อันนี้คือมีปัตตนิมาด้วยเนี่ยอังคารเนี่ยต้องระวังมันมีคู่กรณีนะครับแต่ว่ามีดาวพฤหัสบดีอยู่แปลว่าไม่เท่าไหร่หรอกดาวเกตเข้าร่วมก็แปลว่าโอเคเกิดปาฏิหาริย์ชนแรงแต่รถอาจจะพังนิดนึงตัวเราไม่เป็นไรอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องระมัดระวังให้ อย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วครับฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ